สวัสดีค่ะ ป๊าดกระเทียมพี่น้องเอ้ยกำลังขึ้นงามค่ะ เบิ่ง อุ้ย มันงามคักเบิ่งให้คนมาเก็บ แต่มันงาม โอ้ เบิ่งหูกระเทียมป่าเดนมาร์กเด้อค่ะ กระเทียมป่าเดนมาร์กนะคะ โอ้โหจะมีคนออกหลายค่ะ แต่ดินแห้งว่าสัน เบิ่งเด้อแซ่บเทเด้อนี่ของแซ่บพี่น้องเอ้ย เก็บกระเทียมตลอดสายตลอด ทางเลยในป่าเบิ่งทุกคนขึ้น น่ะ อือหือ กำลังแตกหนอด้วยนี่ อืม อืม ปาดขึ้น เดือนหน้าก็สิขึ้นคักพี่น้องขึ้นมาเวิบๆหายเลยได้นั่น นั่นน่ะ ปาดก่อนนี่มาใหญ่แท้ ได้ก็มีกระเทียมพี่น้องเอ้ยหลายคักหลายแน่ เบิ่งพี่น้องเก็บมันทั้งเนินนี่ล่ะปลอดภัยดี <laughs> บ่มีสาร เอ่อบ่มีปุ๋ยธรรมชาติเนาะ เนี่ย เก็บเนิ่นๆนี่ล่ะ ทั้งเนินเขาเด้อค่ะเก็บ นี่ละ บ่ต้องขุดเอาข้างล่างเนาะสิคาดล่าง ตัดจังสี่เอา หนาวคักหนาวแน่อากาศเย็นติดลบ ตัดแล้วก็ ไปเก็บเอา ตัดแบบไหนจะได้ถือใจท่านผู้ชมนะคะ ตัดแบบนี้ เอาไปลวกแจ่ว ผัดใส่อันหมูกรอบก็แซ่บเด้อพี่น้อง ใส่บรอกโคลี ใส่กระเทียมใหญ่เนาะ ใส่ไปผัด ถ้าลวกได้กินหน่อยเดียวถ้าผัดมันจังได้กินหลาย บ่อึดดอกกระเทียมแต่ว่าคันกินหลายก็บ่ดี ถ้าผัดมันมีเนื้อมีหมูนำเนาะใส่นำกันนั่นแหละ เดือนหน้าพุ่นละมันสิขึ้นคัก แต่ตอนนี้หิมะอะไรบ่แม่นหิมะน้ำแข็งมาคุ้มไว้เนาะ นี่ สิบ่เอาหลายดอกมื้อนี้เอาเฉพาะกิน เก็บอีกจักหน่อยก่อน